วันหยุด 4 วันฝันอยากไปทะเล นี่ครับวันหยุดยาวที่ผ่านมาครับผมมานี่ได้ไปนอนโง่ๆริมทะเลสวยงามมากครับผมมีอีกภาพครับไหน
แฮแด โซเชียลสนุกจังโว้ย นั่งโง่โง่
สวัสดีครับผมและตอนนี้คุณได้อยู่กับปลื้มในรายการโซเชียลสนุกจังโว้ย มันต้องมีสักวันหนึ่งที่กูหงายไปข้างหลังแล้วคอมันก้มมาอย่างนี้ <laughs> รายการจะมาอัปเดต trending และไวรัลต่างๆบนโลกออนไลน์นะครับบอกว่าวันนี้มีอะไรเจ๋งๆมันๆสนุกมากๆหรือปวดหัวประสาทสุดๆเราก็จะเอามาออกกันในรายการนี้นะฮะโอเคก่อนเราจะไปลุยกันในโลกโซเชียลนะครับผมเมื่อกี้นะครับผมโพสต์ Q&A ขำๆไปใน InstaGram ของผมนะครับผมมาปลื้ม _official นะครับผมมาเป็น Q&A ว่าถามอะไรก็ได้บนโลกใบนี้ นี่แหละครับผมเมื่อกี้โพสต์อันนี้ไปนะครับผมมาเรามาดูคำถามจากทางบ้านที่น่าสนใจกันดีกว่านะครับผมมาอันแรกครับพิมพ์ถามคำถามยังไงคะ แบบนั้นแหละครับใช่ครับแบบนั้นแหละอันต่อไปครับชาใส่ไข่มุกที่เรากินอยู่นี่มาจากทะเลเหรอคะทำไมไม่เค็มเลย อันต่อไปอันต่อไปผู้ชายกำยำนี่แสบมือไหมคะ มันกำยำอย่างนี้ไม่ใช่กำยำอย่างนี้เอ้ยอันต่อไปปากกาหมึกหมดต้องเติมหมึกน้ำหรือหมึกย่างครับโอ้ยพอเลิก ยังไม่ทันเริ่มเข้าโซเชียลเลยครับปวดหัวละ โอเคงั้นเรามาลุยกันในโลกโซเชียลเลยดีกว่าครับบอกว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างนะฮะไปจากคุณ BK แคปชั่นไปหมดแล้วหนังสือเรียน ยังไง <laughs> อันนี้น่าจะเป็นหนังสือเรียนแบบสอนเรื่องการปั๊มหัวใจครับผมมาแต่ว่าดูไปดูมาแล้วมันดูเหมือนวงแหวนแปรธาตุหรือการบูชายัญอะไรสักอย่างนึงมากกว่านะฮะพอมันวาดเพิ่มไป <laughs> มันโหดมากใส่เส้น speed ไปแม่งโหดมากพื้นแยกมันนะคอมเมนต์ครับตอนแรกคงจมน้ำแหละตอนหลังเนี่ยซี่โครงหักปอดทะลุม้ามแตกตาย <laughs> อินมากดูหน้าพี่เขาสิระเบิดเวลา อันนี้อะไรเนี่ยภาพซ้ายครับเป็นรูปเมืองอ๋อโอเคภาพขวาครับ <laughs> กำแพงมาเรียว่ะมีเกาะอยู่ตรงนี้นิดนึงมาแล้วแฮ่ <laughs> อันนี้ได้เหรอวะกางเกงในได้เหรอวะ อ้าววายเฉยอันนี้อยู่ๆมาวายเฉย <laughs> โอ้เร็วกัน แต่ละอันรู้เลยว่าว่างแหละ เด็กดีอะทำอย่างนี้กับหนังสือเรียนนะครับไม่เอาอันต่อไปเดี๋ยวครับจากเพจ Just Creator อ๋อเป็น feel แบบว่าเหมือนคู่รักทะเลาะกันครับผมฮะคนหนึงบอกว่าขอโทษอีกคนหนึงบอกจับแก้วแล้วโยนดูดิโยนแล้วแก้วแตกไหมแตกขอโทษมันดิมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมไม่อ๋อ อารมณ์แบบว่าความรู้สึกฉันก็เหมือนกับแก้วนะแตกแล้วมันก็ไม่สามารถกลับเป็นเหมือนเดิมได้อะไรอย่างนี้ยังมีต่อครับผมที่มันไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะเป็นเพราะกฎข้อ2ของเทอร์โมไดนามิกซึ่งกล่าวว่าเอนโทรปีของระบบอิสระในกระบวนการใดๆจะมีค่าเพิ่มขึ้นเสมอโดยที่เอนโทรปีคือปริมาณที่วัดความระเบียบของระบบนิยามเป็น ds เท่ากับ dQT การที่มึงโยนแก้วแล้วแก้วมันแตกมึงทำให้เอนโทรปีของระบบเพิ่มขึ้นแต่กระบวนการที่เศษแก้วแตกกลับมารวมกันเป็นแก้วเหมือนเดิมไม่เป็นกระบวนการที่เอนโทรปีลดลงมันจึงเป็นไปไม่ได้จากคุณสมบัตินี้นักฟิสิกส์จึงมีแนวคิดที่ว่าเราสามารถพิจารณาเอนโทรปีเพื่อระบบทิศทางของเวลาได้จุดจุดจุดลาก่อน เดิมทีไอ้ฝั่งขวานี่จะง้อนะจะขอโทษนะแม่งเจอตอบนี้ไปแม่งลาก่อนเลย คอมเมนต์ครับไม่แตกอ่ะแก้วพลาสติก ดื้ออะเราอ่ะจะไม่เลิกอ่ะต่อไปเดือครับชาวเพมนุษย์เงินเดือนแคปชั่นวันหยุด4วันฝันอยากไปทะเล นี่ครับวันหยุดยาวที่ผ่านมาครับผมมานี่ได้ไปนอนโง่ๆริมทะเลสวยงามมากครับผมมีอีกภาพครับไหน ได้เหรอวะไอ้นั่นก็ไปสมุยไอ้นี่ก็ไปพัทยาอีนู่นไปภูเก็ตกูจะยอมไม่ได้ไส้กรอกอี โพสลงไอจีได้นอนโง่ๆริมทะเลสักที #Hawaii #minimal #chilling เอ้ยต่อไปเลยครับเจ้าเพสมปานแคปชั่นหมั่นหน้ามานานละหมั่นหน้าใครหมั่นหน้าทำไมไหนเป็นแก๊กชายหญิงคุยกันครับคุยกันมานานแล้วเมื่อไหร่จะได้เปิดตัวสักทีมึงก็มาดิศาสตร์ เขาหมายถึงเปิดตัวคู่เราไม่ใช่เปิดมาดิสัตว์ไม่ใช่โอ้ยอันต่อไปจากคุณฟ็อกซ่าเป็นเหมือนข้อสอบเกี่ยวกับอริยสัจ4ครับผมมาความจริงที่ทำให้ผู้เข้าถึงกลายเป็นอริยะเขาเขียนว่าให้นักเรียนยกตัวอย่างความทุกข์ที่ตนเองเคยได้รับพร้อมวิเคราะห์ตามหลักอริยสัจ4มาดูกันครับวิเคราะห์ยังไง 1. ความทุกข์นักเรียนตอบอกหัก 2. สมุทัยเหตุแห่งทุกข์เขามีคนที่รักแล้ว 3. นิโรธความดับทุกข์ทำใจ 4. มรรควิธีปฏิบัติเพื่อให้พ้นทุกข์ฟังเพลงเศร้า มึงฟังเพลงเศร้าแม่งหนักเดิมอีกไม่ใช่พ้นทุกข์ฟังเพลงเศร้าไม่พ้นทุกข์ 5. ข้อคิดที่ได้สุดท้ายก็พี่น้อง ทำไมมันแซดจังวะทำไมไอ้นักเลงคนนี้มันแซดอย่างนี้วะ เป็นกำลังใจให้นะแต่อันดับแรกไปแก้มรรคก่อนได้แล้ววิธีปฏิบัติเพื่อให้พ้นทุกข์อะฟังเพลงเศร้าไม่ช่วยเว้ยออกไปข้างนอกไปเที่ยวนู่นโอ้ยอันต่อไปดีกว่าครับจากกลุ่มมีมไทยแลนด์แคปชั่น Split in Thailand เป็นหนังเกี่ยวแบบว่าตัวเอกครับผมฮะเป็นคนมีหลายบุคลิกครับผมฮะไหน in Thailand เป็นใคร <laughs> อินไทยแลนด์เป็นพี่จัดว่ะ ถูกต้อง คอมเมนต์นะนักข่าวผู้มีถึง 99 ตัวตน โอ้โหนารูโตะหรือเปล่ากูนึกว่าแยกเงาพันล่างต่อไปจากเพจคนมันจับแคปชั่นโกรธแทบตายเขาขอโทษคำเดียวก็หายเป็นแคปการสนทนาครับผมมาไหนดูซิอะไรเธอทำไมชอบหายอ่ะหายบ่อยมากช่วงนี้ออนก็ไม่ค่อยจะตอบเราไม่ไหวอ่ะแบบนี้โกรธมากโกรธมากไม่ไหวละแบบนี้เลิกคุยแน่นอนครับผมนะอีกฝั่งหนึ่งตอบกลับมาว่าขอโทษโอเคแล้วเธอทำอะไรอยู่ กูเข้าใจแคปชั่นเลยโกรธแทบตายเขาขอโทษคำเดียวก็หาย โอ้โห คนแชร์เท่าไหร่รู้ไหมท่านผู้ชมคนแชร์ 47,000 แสดงว่าอะไรรู้ไหมครับแสดงว่าในประเทศแล้วอ่ะมันมีไอ้คนดองแชทอย่างนี้เยอะครับผมไอ้คนแบบหลับตายอ่ะแบบแม่งหายไปเลยวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเนี่ยคนแบบนี้มันเยอะ ซึ่งผมอยากจะตอบนะครับผมว่าเขาอาจจะไม่ได้หายไปไหนหรอกแต่เขาแค่ตอบคนอื่นเขาไม่ตอบคุณ ไอ้ต่อไปเนี่ยครับจะเป็นเวียร์เลลี่เพชรเป็นคลิปวิดีโอครับชื่อคลิปไม่น่าแดกเยอะเลยกู เอาจะได้แล้วมึงจะได้แล้วมึงเอามึงเอานิ้วเกี่ยวดีๆตีนขวาน่ะมึงเกี่ยวดีๆตีนขวาน่ะกูเชียร์มึงอยู่จะขึ้นแล้วอ๋อจบเรียบร้อย ทำไมมึงน่าสงสารจังวะไอ้เค ต่อไปจะเบเวียซ่าเป็นมีมรูปครับแคปชั่นเมื่อคุณเผลอกดเปิดหน้ากล้องอุ้ย ผมมาเป็นโคตรบ่อยเลยแบบว่ากำลังจะถ่ายอะไรสักอย่างถ่ายอะไรก็แก๊กก็แก๊กของผมนะส่วนใหญ่เกิดกับการถ่ายหมาผมอุ้ยมันน่ารักพอดีก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กโชว์อุ้ยที่ตกใจเห็นหน้าตัวเองเห็นจมูกมันเริ่มเลย ต่อไปดีกว่าครับจากกลุ่ม My Hero Academia Thailand Community แคปชั่นเมื่อคุณไม่สบายแล้วขอให้แฟนของคุณไปซื้อยาอันแรกครับเต้ามีโดริยะตอบทันทีครับเขารู้แล้วว่าเต้าไม่สบายกำลังซื้อยาไปให้นะโอ้น่ารัก best boyfriend ครับอย่างนี้อันนี้ของโทโดโรกิเต้า เขาไม่สบายซื้อยามาให้หน่อยยาอะไรยาแก้ไข้ไง ยาแก้ไข้คืออะไร ล้อเล่นกำลังซื้อไปให้ พันหนุ่มซึนต่อไปบาคุครับผมฮะไหนเต้าอะไรเขาไม่สบายซื้อยามาให้หน่อยมีมือมีตีนก็ไปซื้อเอง จุดอะไรเขาไปซื้อเองก็ได้ไม่ต้องเดี๋ยวซื้อไปให้โดนประชดหน่อยก็เชื่อโง่โอ้ย อันนี้ไม่น่าใช้ซึนก็ไรอันนี้ก้าวหนุ่มเบสสุดๆเลยมีอีกมีอีกเต้าจ๋าเขาไม่สบายไม่สบายเหรอให้เขาซื้อยาไปให้ไหมอาการเป็นยังไงบ้างไข้เท่าไหร่เดี๋ยวเขารีบไปนะเอาข้าวต้มด้วยไหมเต้าไม่ต้องรีบก็ได้ไข้นิดเดียวเองเขาอยู่หน้าบ้านแล้วเปิดประตูหน่อย <laughs> รีบสุดพี่เต้าเต้าว่าเขาสวยไหมเต้าเต้าถามแบบนี้มา37รอบแล้วเขาว่าเขาสวยนะเต้าได้โปรดหยุด นี่อะไรเนี่ยมีอีกเต้า เขาไม่สบายอย่ามายุ่งกับกู เฮียอินดี้โอ้ยพออันต่อไปดีกว่าครับจากเพจสมาคมผู้คลั่งไคล้ซุปเปอร์ฮีโร่โอ้แค่มาจากในทวิตเตอร์ของพีเสดิร์ดครับผมฮะเขาบอกว่าเขาเรียกผมว่าเอเรนเสร็จสมบูรณ์แล้วครับเช้าตู่8กันยายน 2563ถัดจากนี้ขอเวลาทำ MV ครับผม ทุกคนนั่งรอพร้อมกันกับผมนะครับผมกับเพลงเขาเรียกผมว่าเอเลนครับเพลงเสร็จแล้วครับผมแต่เราจะมารอฟังเพลงพร้อม MV กันนะครับผมเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวเราเอามาออกกันในรายการ อุ้ยตื่นเต้นว่ะคอมเมนต์ครับกำลังเข้าฌานเอเลน <laughs> อินอยู่กำลังเอา inner ตอนสู้กับไททันกับ intro Attack on Titan มาอยู่ครับเพลงมา โอเคผมถ้าใครชอบใจนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลามีตอนใหม่จะได้แจ้งเตือนที่คุณนะครับผมฮะแล้วก็นี่เลยครับผมมาคือใครอยากได้หน้ากากโซเชียลโซซิกนะครับวิธีการง่ายๆได้แบบฟรีๆนะครับก็คือไปกดติดตามผมที่ InstaGram ปลื้ม _official นะครับผมจากนั้นก็กดไลค์กดคอมเมนต์รูปไหนก็ได้ของผมนะครับผมมาแอดมินจะสุ่มผู้โชคดีมาสัปดาห์ละ3รางวัลประกาศผลทุกวันจันทร์ที่แฟนเพจ VRZO นะครับผมฮะแล้วก็วันนี้ครับขอขอบคุณเหล่า VRZO Membership ที่สมัครกันเข้ามานะครับผมขอขอบคุณทุกๆรายชื่อเลยนะครับทั้งแบบสนุกจังและแบบสนุกจังโว้ยนะครับแบบสนุกจังโว้ยเราเอารายชื่อของทุกท่านขึ้นตรง intro แล้วนะครับผมมาขอบคุณมากๆนะฮะรวมไปถึงถ้าใครสมัครแบบสนุกจังโว้ยนะครับผมมาได้เจ้านี่ส่งตรงถึงบ้านคุณแบบฟรีๆด้วยนะครับผมมาถ้าใครสนใจก็มาสมัครกันนะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากพูดคุยกับผมหรือว่าตอบ Q&A สนุกๆกันนะครับผมฮะไปติดตามผมได้ที่ InstaGram ปลื้ม _official นะครับผมรวมไปถึงขอบคุณ fan art ทุกอันที่ส่งกันเข้ามาวันนี้นะครับผมขอขอบคุณมากๆเลยครับชอบจริงๆนะครับผมมาถ้าใครอยากส่งมาก็โพสต์รูปของคุณที่ InstaGram คุณแล้วก็แท็กมาที่ InstaGram ปลื้ม _official พร้อมติด #ปลื้ม fan art นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับผมมีตอนอื่นๆจากรายการโซเชียลสนุกจังโว้ยอยู่นะครับไปกดดูกันได้เลยนะตรงกลางนี่กด Subscribe นะครับฝากกดให้กันด้วยนะครับผมฮะจะได้มาอัปเดต trending viral กันทุกวันนะครับผมฮะโอเคงั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะฮะสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันฮะ